ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรีส์เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันบนแพกลางมหาสมุทร เออ ซึ่งมันก็ไม่ใช่กลางมหาสมุทรหรอกนะ เพราะข้างๆนี้มีเกาะอยู่น่ะ เอาเป็นว่าถ้าเราคิดที่จะออกจากแพลำนี้แล้วก็ ไอ้เจ้าพวกฉลามที่หิวโซที่จ้องจะสวบเราไปทุกที่ทุกเวลา แถมมันก็ไม่ได้มีแค่ตัวสองตัวนะ แต่มันมีกันทั้งครอบครัวเลย มาดูกันว่าเราจะเอาชีวิตรอดจากฉลามพวกนี้ได้หรือเปล่า และกลับบ้านที่อยู่ดูไบที่จากมานานแสนนานได้หรือไม่ไปดูกันเลย
ตกดี
เอาไม่มีอะไรกินหรอก
อันนี้คืออะไรอ่ะ ตัวนี้คืออะไร
ไหน
ที่เขาถือเนี่ยมะเขือเหรอเฮ้ยได้เหล็กมาได้เหล็กมา ได้เหล็ก อะไรนี่ แมงกะพรุน ไป
โอ้ยหนูยังตกปลาไม่ได้เลยสาว
ของเขาลื่นปืดเลยอ่ะลื่นแบบลื่นปืดลื่นปืดอ่ะ
บอกให้เปลี่ยนแสงเงาก็ไม่เอาไม่เอา
ไม่
วันแรกยังไม่ผ่านไปก็มีแขกผู้มีเกือกมาต้อนรับถึงที่เลยนะ ทำเอาซะตกใจหมดเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยฉลาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ฉลามเฮ้ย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 มันขึ้นมาได้ไงเนี่ยปักปอบ
ไม่รู้
ตัวอย่าเข้าไปในปากมันดิตาย
ไม่ได้เข้าไปในป่า มันมาเองอ่ะ
คือถ้าเราแบบ ถ้าเรายืนนิ่งๆแบบเนี้ยฉลามมันจะกระโดดขึ้นมากินเราอ่ะโอ้โหไม่งโคตรอันตรายเลยอ่ะ
ตัวตกไหมคือของเขามันหน่วงจะเอาอะไรอยู่ไหม
ใบบัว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  ข้างหน้าเห็นปะ
จะเอาใบบัวเหรอเห็นเห็น
เอาดิ ยืนได้ เอาเร็วเลย ฮะ ฮะ เฮ้ยสวยดิ
ได้แล้วได้แล้วเอาเล็ก
เรายังไม่มีโต๊ะคราฟเลยเหรอ
เอ้ยครับดิ
ในตอนนี้สิ่งที่หายากที่สุดก็น่าจะเป็นพวกไม้และก็หิน ถ้าของลอยไกลจากแพเราก็แค่ใช้คันเบ็ดตกปลา ตกของที่ลอยมาและของก็จะเข้าตัวเรา โดยไม่ต้องเสี่ยงให้เจ้าฉลามมันสวบไปกิน
แม่นว่าน้องแม่นว่าแม่นว่าแม่นว่า
แต่พูดนึกพูดว่าน้องอุ้ยบล็อกดินบล็อกดินได้แล้วบล็อกดินไอ้อะไรอ่ะซอมบี้ซอมบี้ตีซอมบี้ตี
ซอมบี้
ไม้ไม้
มีซอมบี้ด้วยเหรอกลางทะเลอะฮะ ตัวครับมาแล้วจ้าเฮ้เฮ้เฮ้
เช้ารุ่งอรุณที่มาพร้อมกับความโชคดี เราตกได้ธนู enchant ที่โคตรจะดีมั้งนะ
เฮ้ย เอ็นชัโอ้ยโคตร โอ้ยโคตรโหด
บวกอะไรมาดูดิ Unbreaking Flame Power Mending เหรอ ไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออก อ่านมั่วไปงั้นแหละ รู้มันดิรู้มัน
เมื่อถึงเวลาเช้าก็ได้เวลาอาหารมื้อแรกของเจ้าพวกฉลาม นี่ขนาดมีแพนะ พวกมันยังขึ้นมาได้ อีกหน่อยคงต้องหนีมันขึ้นไปอยู่บนต้นมะพร้าวละมั้ง
เฮ้ยเฮ้ย
ตาย
ตาย
เป็นไงล่ะ
น่ะ
โดนเบ็ดมรณะของข้าไปตายเลยเหรอ แบบปอบปลาไม่หยุดไม่หย่อน
ตัวเราเราจะทำบ้านอยู่บนข้างบนต้นมะพร้าว
เพื่อไม่เราจะต่อเป็นบันไดขึ้นสูงไป อืม ปลูกต้นไม้นะ เพื่อจะได้มีไม้มาต่อแพเราให้ใหญ่ มาดิ มาดิ
ตาโกกตาโกก ตัดชีได้เป็นห้าสิบอะ ตาโกกอะ
ตอนนี้เรื่องอาหารไม่ใช่ปัญหาหลักของเราแล้วนะทุกคน ปัญหาหลักของเราก็คืออะไรครับ คนฟ้า
หิน
คืออะไรนะ
หินเราน้อยมากเลยทุกคน
อาหารคือเต็มอ่ะ กินทั้งชาติก็ไม่หมดอ่ะ บอกแค่เนี้ย
อาหารของเราคือปลาฉลาม
ใช่ แล้วอาหารของปลาฉลามก็คือเรา ฉันเอานิ้วตีนไปแหย่พัดลม เออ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 
เออเออเออ
ใบพัดกลมๆกบาดนิ้วตีน
เออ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 
อยู่ในทะเลต้องกินเนื้อฉลามย่างแบบนี้สินะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะของอร่อยชั้นดีเกรดเอเลยนะนี่ อืมอร่อย เฮ้ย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  ดูดูครีบมันดิ
เฮ้ย จะกัดผ่านบล็อกเลยเหรอ
ดูครีบมันดิเมื่อกี้ ไข่กันฟักไข่ตัวฟักไข่ฟักไข่ฟักไข่ มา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 
แล้วแต่
เดี๋ยวเราลุ้นแล้วว่าจะได้ไก่ไหม เราจะมีสมาชิกใหม่ไหมเอ่ยเรามาลุ้นกันเอ๊บลูกที่หนึ่ง
เออ
ลูกที่สอง อย่าเพิ่งท้อไปลูกที่สามยังมีอยู่ ฮะฮะ
เออเดี๋ยวข้างหลัง
ไก่โก้
เฮ้ย
ไก่โก้
กัด
อ้าวกัดไก่โก้ไอ้ฉลาม ไอ้บักปอบอ่ะฮะฮะมึงตีกูทำไมล่ะ
ไม่ผิด อืม ตายยังอ่ะ เฮ้ย
หลังมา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 
ขึ้นก่อนอ่ะ
กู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  กินกินกิน ใจโตไวๆ เอาไปเอาไป ดูมันยืนดิ ยืนเศร้าเลยอะไก่
ใช่
ไก่มันยืนเศร้าอะ มึงไม่น่าควักไข่กูเลยเจ้ามนุษย์โง่ พากูมาลำบากซะได้นะมึง
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร ไก่จะอยู่ตรงไหนฉันให้แกเลือก อยู่ตรงนี้
<laughs> สองตัวเลยเหรอ เจ้าไก่น้อย จะตีเขานะจะตายละ เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวตัวข้างหลังเขาดิ ตัวข้างหลังเขาดิ
โอ้เยอะจังอ่ะ
<laughs> มันตามมาเต็มเลย
หลังจากผ่านมาหลายวัน แพของเราก็ไม่ใช่แพอีกต่อไป ตอนนี้เราเริ่มมีทรัพยากรมากขึ้น จนเกือบจะสร้างบ้านได้แล้ว และอีกไม่นาน ที่ตรงนี้จะเป็นที่พักระดับห้าดาว ที่ทุกคนชอบอย่างแน่นอน
อุ้ยจะตายตัวเขาจะตาย นิดเดียวตายหัวใจเหลือหัวใจเดียว เชี่ย
มันตายยังอ่ะ
ตายแล้ว เอ๊ะ ของเยอะจังเลยตรงนี้น่ะ มาเลยมาเลยเข้ากระเป๋าฉันได้หมดเลยของตรงนี้ ขอไม่เอาฉลามนะจะตายละ เอะอ่า ฉันพร้อมที่จะเป็นนักประดาน้ำแล้วนะครับทุกคน ลงมาดูดิ ลุม ดูดำกลัวกลัวไม่ใช่แล้วแหละมันนำได้เท่าเดิม What the fuck
ต้องทั้งชุดหรือเปล่า
โอ้ยเกือบโดนสวบเกือบโดนสวบ สวบกันเอง เอาดิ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  หิวเหรอหิวเหรอ หิวโซนะ หิวโซนะ หิวโซหิวโซตายไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนนะครับรอติดตามชม อี พี หน้ากันนะครับผม ก็วันนี้เป็นวันที่สิบนะครับทุกคนเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาสร้าง บ้านกัน แล้วก็สร้างสร้างอะไรดีวะ
ฟาร์ม
ใช่สร้างฟาร์มด้วยแล้วยังหลายอย่างเลยที่เรายังไม่สร้างนะครับทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราสองคนกันด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
เนื้อฉลามก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย